สวัสดีครับ วันนี้มาที่อำเภอลำทะเมนชัย แม่นบ่โอ้แต่มันเอื้อนยาก จังหวัดโคราชครับบ่เดี๋ยว มาดูรถให้ FC ทางนี้นะครับ PC 120/5 ตัวเดิมนี่แหละ มาฮอดกัน นับอายุใส่กันเลยเดี๋ยวเป็นเซี่ยวกันครับ <laughs> เป็นหมู่เป็นพวกกัน เอา เรื่องของเรื่องก็คือโทรไปปรึกษา รถบุ้งกีเวลาหงายออกแล้วโหลดดึงเครื่องนะครับ เวลายกเงี้ย มีปัญหาสองตัว ดึงเครื่องแล้วก็ทำให้เครื่องร้อน เครื่องร้อน ซ่อมเครื่องไปสองครั้งแล้วครับเนี่ย ไฮดรอลิกร้อน เจ้าของก็สุดยอดจริงๆนี่เปลี่ยน oil cooler ไปเลย ครับ ก็เลยช่วยเข้ามาดูหน่อยนะครับ ดูเราก็ดูพื้นฐานที่เคยทำนี่แหละครับ ก็ครั้งแรกก็นึกว่าเปลี่ยนโอลิงฐาน solenoid กันแล้วนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์คุยกัน พอดีทางนี้ก็มีช่างด้วยนะครับ ก็เลยมานี่แหละครับ วัดสัญญาณปั๊ม pilot ไม่ถึง แต่แค่ 200 psi นะครับ ก็ปรับเข้ามาให้ ที่ 500 เรียบร้อย แล้วก็มีบางจังหวะที่ลดลงนะครับเนื่องจากรั่วตรงนี้ ถอดเปลี่ยนโอลิงตรงนี้ให้ หัวหน้าไปด้วยเลย 4 ตัว แล้วก็ต่อสายไหลกลับเหมือนที่เราเคยต่อกันนั่นนะครับ solenoid ตัวที่ 3 กับแพ control นะครับ ที่เราเคยลงคลิปกันไปบ่อยๆนะครับ แพ control ตัวที่ 2 ตัวนี้ แล้วก็ เอามารวมที่นี่เลยแหละครับ ไอ้ที่กากบาทเนี่ยก็ พอดีต่อไอ้ตัวที่โดนบล็อกของบูม2มาด้วยเลยนะครับ ฝาฝั่งโน้น ก็ pressure ก็ได้แล้วครับ สัญญาณ pilot ก็มาไล่นี่ตัวบุ้งกีนี่ ตัวมีปัญหานี่ครับ เวลาหงายออกในค้างเลยนะฮะ pressure แตะเบาๆ pressure ขึ้นมาเลย 4,000 psi แต่เวลาเข้านี่ช้ามาก ช้ามากแล้วก็ pressure ไม่ถึงนะครับในตัว 4,000 psi นี่ ก็เลยสืบทราบถามข่าวกันว่าทำอะไรไปบ้าง เห็นบอกว่าเปลี่ยนแผง control มารอบนึง ความน่าจะเป็นก็เลยมาดูที่ spool valve ให้นะครับ ก็ถูกนะฮะ พอดีใส่ spool valve กลับข้างก็เลยกลับให้1ตัว 2 ตัวกับตัวยก แล้วก็ฝา นี่นะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ใครมี part book ก็ดูตรงที่ฝาด้วยนะครับ ฝาของมุงกีนี่จะมีชั้นเดียวนะครับ ฝั่งขวามือถ้าอยู่ตรงนี้ เอาง่ายๆนะครับ เรามานั่งตรงนี้ ฝาของบุ้งกีจะอยู่ ชั้นเดียวจะอยู่ขวามือ สองชั้นจะอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ spool วาล์วนะครับ ถ้าดูใน part book เนี่ย ก็จะเห็นว่าไอ้ฝั่งซ้ายมือนี่สามารถถอดได้นะครับ โอเคนะครับ ฝากเป็นเทคนิคนิดนึง ฝั่งซ้ายถอดได้ spool วาล์วสองชั้นนะครับ ฝาสองชั้น ฝั่งขวาถอดไม่ได้ ฝาชั้นเดียว แล้วก็จะลงคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ก็เปิดตาม part ดูได้นะครับใครมี part book 120/5 วันนี้มาไกลหน่อยนะครับ มาที่โคราชหลงทางเข้าป่าเข้าดงเหมือนเดิม <laughs> โอ้โห นี่เจ้าของแมคโครนะครับเนี่ย บรรยากาศดีจริงๆ ทุกวันนี้ก็ถ่ายคลิปติดหน้าไม่ได้ก็เลย ฟังแต่เสียงเอาเนาะหัวหน้า นี่ฟังเสียงเอาแล้วกันครับ นี่ตั้งอยู่ข้างๆกันนะ <laughs> ถ่ายก็ผิดกฎหมายครับทุกวันนี้ โอ้ยลำบากลำบาก ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานแก้ปัญหาเฉยๆครับ งานชี้เป้าแก้ปัญหาด้วยเลย ไม่ได้มีการ ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มี สำหรับการเพิ่มสายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ระบบจะได้เบาลง ถ้าวัด pressure ดูเราก็จะเห็นเลยนะครับ ถ้ามันมีการอั้นเข็มก็จะกระดิก เราแตะอะไรก็จะกระดิกขึ้นมาค้างที่ 3,000 4,000 นะครับ ต้องไล่ตรงนั้นให้หายก่อนนะครับ ไล่ให้เวลาปล่อยมือต้องตกมาที่ศูนย์ ไม่ใช่ค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดการค้างปุ๊บเนี่ยไฮดรอลิกเราจะร้อน และเครื่องมันก็จะเบ่งสู้นะฮะ กาวนาเครื่องก็จะจ่ายโซล่าเบ่งสู้กันไปเลย ยุ่งเลยครับคราวนี้เครื่องก็ร้อน ไฮดรอลิกก็ร้อน สรุปก็ ซ่อมเครื่องกันอยู่นั้น เอาโอเคสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพ่อใหญ่หาญก็จะเดินทางไปช่วยอีกคันหนึ่งอยู่โน่น บอกซ่อมปั๊มไปก็อยู่อิงติ้งเหมือนกันนะครับ เอาขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่ 0929941306 ทักไลน์พ่อใหญ่หาญมาได้เลยครับ รถเก่าๆ เดี๋ยวช่วยวิ่งไปดูให้ครับผม สวัสดีครับ